อ่ะมา Nexx wed ทรี ครับ ไม่รู้เสียงได้ยินชัดหรือเปล่า Nexx wed ทรี ครับเขา ข้างนี้หายไปลูกค้าหาอะไหล่เจอแล้วนะครับ มันเป็นแบบนี้ เห็นรูไหม รูมันคือเบ้านี้มันหลุดออกมานะครับ มันหลุดออกมาจากการไขน็อตที่แน่นเกินไปนะครับ แต่ทีนี้เราไม่ได้โทษลูกค้าหรือโทษใครนะครับ แต่มันเป็นอาการที่มันฟ้องว่าโอเค รูมันกวงจนจนรูมันบิดจนบิดตัวใช่ไหมเสร็จแล้วทีนี้ดูด้านบนสันด้านบนสันด้านบนคือโยครับ นั่นคือการบิดมานะครับ มันเป็นรอยมา มันชัดเจนมาก แต่ตอนนี้ก็ประกอบกลับไป แต่ไม่มีน็อตหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นการใช้งานต้องระวังนะครับ หรือว่าติดไว้เพื่อเอาไว้วางกับวางกับพื้นเพื่อให้มันไม่โดนจะดีกว่านะครับ แล้วก็กลไกครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ที่พี่ต้องการ <laughs> ที่พี่ต้องการได้แล้วครับ ต้องขออภัยนะครับ ให้รอนานมาก นานมากเลยนะครับ ไปที่เกือบเดือนนะครับ ก็คืออะไหล่มันสั่งยาก แล้วอะไหล่ชิ้นนี้บอกเลยหกเดือนครับ อันนี้ถามสอบถามว่าตัวแทนจำหน่ายครับ ในประเทศไทย Nexx มีอยู่เจ้าเดียวครับ บอกเลยมีอยู่เจ้าเดียวที่เป็นตัวแทน หลักๆเลยนะครับ อืม โอเค โทรถามก่อน coating หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวปรับผิวสักหน่อยนะครับ แล้วดูก่อนว่าแกอยาก coat เปล่า ถ้า coat ก็ coat ครับ ไม่ coat ก็ประกอบส่งกลับได้เลยนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ครับ งานเรียงอยู่ เพียบโอ้ เพียบครับ อันนี้ข้างหลังคือรอ coating นะครับ งานที่รอ coating เพิ่งขัดเสร็จเมื่อเย็นนี้นะครับ จากช่วงนี้งานหนักหน่อยนะครับ ทุกอย่างจะส่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ห้า หก เจ็ด นะครับ เจ็ด แปด ใบ เก้า ใบ สิบ ใบนะครับ สิบ ใบ เดี๋ยวเราให้ดูดีกว่า อืม หนึ่งใบ สองใบ สามใบนะครับ ใบนู้นยังครับ นะครับ สี่ใบ ห้าใบ หกใบ เจ็ดใบ แปดใบ เก้าใบ สิบใบนะครับ สิบเอ็ดใบครับ รอส่งนะครับ โอเคจ้ะ สิบเอ็ดใบ กับเวลาอีกสามวัน ทันแหละนะ <laughs> ทันแหละ กับรถอีกหนึ่งคัน บอกเลยว่ายังไงก็โอเวอร์นะครับ จริงๆคันนี้ทำเสร็จแล้วครับ แต่ว่า เอ่อ ขั้วไฟของไฟเลี้ยวครับ มันต่อสลับกันมา เดี๋ยวกำลังไล่ดูว่าตรงไหนทำอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับ แซด เก้าร้อย เดี๋ยวยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ จ้ะ ช่วงนี้งานก็แน่นมือเต็มมือเหมือนเดิมครับ นะ ลูกค้าไม่เร่งไม่รีบได้ของดีแน่นอนครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูกันจ้ะ
พี่ครีมแล้วไม่ได้
มา เหมือนคนเหม่อลอย
พูดอะไรหรือว่าแบบ
คือ เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับ ชุดบลูทูธนะครับ ยังไม่สามารถติดกลับได้ เพราะแบบนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งงาน Nexx นะ โอเค Nexx wed ทรี ครับ ใบนี้ก็รื้อถอดประกอบแล้วก็เบิกอะไหล่นะครับ ไปถึงโปรแกรม Full Detailing ด้วยนะครับ เราจะบอกแบบนี้ครับ Nexx เนี่ย ใบนี้เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้าจะมารับหน้าร้านนะครับ เราก็เลยยังไม่ติดบลูทูธกลับไป คือเดิมเลยอะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่หายไปนะครับ แล้วเราบอกให้พี่เขาว่าพี่หาหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ครับรออะไหล่ถึงหกเดือนเลย คือชุดนี้ครับ ชุดนี้รวมไปถึงโฟมตัวนี้ด้วยนะครับ โฟมตัวนี้จะมีความสัมพันธ์กันกับปลั๊กตัวนี้นะครับ Nexx wed ทรี เป็นความรู้ใหม่แบบใหม่ ซับซ้อนครับ ตัวนี้ซับซ้อนแต่จะมีความฉลาดอยู่ในชุดนี้เลย ตัวนี้สามารถจะปลดออกมาคือ Emergency หรือเปล่า Quick Release คือใช่เลยนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ย คือเราทำหมวกครับ เราจะไล่ไล่ดูไล่ดูไล่ทำไล่จับดูตามจุดต่างๆนะครับ ว่าเพราะอะไรเพราะอะไรมันเป็นเพราะอะไร แล้วมันมีเหตุมีผลครับ หมวก Adventure หมวก Flip Up ครับ จะมีการออกแบบที่ไม่เหมือนกับชาวบ้านเขานะครับ Flip Up ครับ ยกได้ตามปกติ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Glass ครับ ยกได้ตามปกตินะครับ Visor ครับ เลี่ยมครับ ตามที่ควรจะเป็นนะครับ อันนี้ Deep Scratch ทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่หมวกสวยครับ <coughs> ลูกค้ารออะไรเกือบเดือนนะครับ อะไรทุกตัวของของของเนี่ยครับ ใช้เวลารอหน่อยแล้วกันนะครับ อะไรที่ไม่ใช่อะไรก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการรอหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ว่าเบิกได้ก็เบิกได้เลย เบิกเบิกเบิกได้ผมก็เบิกให้เลยครับ อืม ก็อยากให้ทุกคนได้รับหมวกกลับ ตามที่ทุกคนต้องการแน่นอนเราก็อยากส่งครับ เราก็อยากทำครับ แต่ว่าบางอย่างมันเป็นเงื่อนไขของการรออย่างเช่นนู่นนะครับกองนู้นน่ะ คือยังไม่ได้ครับยังส่งไม่ได้ครับ ก็รอนะครับ ลูกค้ารอนะ แล้วคุณจะได้งานดีๆ ของดีๆ กลับไปบ้านใช้งานได้อย่างทนๆนะครับจ้ะตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ ใสๆ สวยๆครับ ดูสิเป็นเป็นซีโร่ครับ ก็ไม่รู้รุ่นอะไรเหมือนกัน แต่ก็ทำได้ทุกรุ่นน่ะมาเหอะนะครับจะ ceramic coat three step ครับ กับผิว Dry Carbon สวยเนาะดูดิ สวยเลยอ่ะนะครับ มีมิติเลยอ่ะดูดินะครับดุครับ โอเค งานเจ้า Wed three Nexx wed three ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ